สวัสดีจ้าคุณแม่
สวัสดีจ้าพี่น้อง
มื้อนี้แม่บ่กินข้าว
บ่กินข้าวกินตำบักหุ่งกับขนมเส้น
<laughs> แต่ว่า กินตำบักหุ่งกับขนมเส้นกับข้าวปุ้นพี่น้อง แม่ข้าวปุ้นแม่ใส่อิหยัง
ใส่นี่จ้ะใส่
ใส่ซอส
ซีอิ๊วขาว
ซีอิ๊วขาว
อืม
ซอสนั่นล่ะ ซอสแม็กกี้แม่นบ่อืมอืม
จะกินกับตำบักหุ่งนะพี่น้อง
กินกับตำส้มแม่มะลิ
คลุกๆแล้วก็มากิน
จ้ะ แล้วก็มีอิหยังแหน่แม่เพิ่นแล้ว
ไก่ย่างไก่ย่าง
ไก่ย่างครับ แต่อันนี้ไก่ย่างของตาหน่อยตาหน่อยมัก แม่บ่ค่อยกินหรอก
ไก่ย่างตัวไหนแล้วมา
อืม
หมกปลา
แล้วก็หมกปลาไร้ก้างของแม่
ตัวนี้พี่น้อง
อืม แม่บ่ได้ถ่ายตอนกินให้เบิ่งเพราะว่าแม่
ไปเฮ็ดงาน
ไปเฮ็ดงานก็เลยบ่มีเวลาถ่าย ต้องเร่งรีบ ฮะ กินกับข้าวปุ้นเลยบ่เฮ้ย
ซิมกับข้าวเหนียว
ไหน ชิมกับข้าวเหนียว อ่ะ คำใหญ่ๆ
ทำยังไงเนาะ
บ่มีก้างเด้อพี่น้อง เพราะว่าแม่เอาเลาะเอาจากก้างมันออกหมดแล้ว อืม
หอม
อืมหอม
หอมผักชีข้าวบัว
จ้ะ หาไปกินข้าวกับแม่ครับพี่น้อง
มามาพี่น้องปุ่นนำกัน
แม่บ่กินข้าวซะบ่
บัวกินกับปุ่นนะไปกินกับไก่กิน
บ่กินข้าวหิวข้าวบ่อื้อเอาเลยฮะ เออ
ก็
อิหยัง
ขออนุญาตเลย
อิหยัง
ใส่มือ
เอา เอาเลย มันเป็นชีวิตของตัว
ขออนุญาตเลยพี่น้องใส่มือใส่ช้อนมันบ่สะอาด
ความสบายใจของตัวเนาะ ความแซ่บของตัว เราก็ใช้มือกันเลย อืม ไป
ตำบักหุ่งคือสุดยอดเผ็ด
อื้อหือ
เผ็ดบ่พอ
ไม่บอก
เผ็ดบ่
อืม
จี๊ดจ๊าดเลยพอ
น่ะ
อ๋อลืมลืมพอแล้วบ้านหนึ่งเลยพออ่ะบ้านหนึ่งทำฟัง
อืมเอาอย่างเงี้ย
อืมใช่ข้างล่างเลย
มันน่าหรอเฮ้ย
อาบแล้ว
แม่เพิ่งเลิกงานมาพี่น้อง
รถติดเนาะ
อืม แคบหมูแม่อืม
อืม
เอากินกับเนี่ย
อืมบ้านน่ะ
ฮะ
ข้อยปวดแขว
เดี๋ยวมันมาแข็งนะเฮ้ย
ครับ
ห่อหมก
ว่ากินห่อหมกกับปลากับข้าวปุ้นได้บ่
นั่น
แซ่บบ่พ่อ
ห่อหมกเป็นหยังแม่คือยังห่อที่คือบ่ห่อคือยังบ้านเฮาที่สับปลาเไปเลย เพราะว่า
กินง่ายอัน
แต่หน่อย ถ้ามีก้างปลานะ เป็นคนที่ว่า กินจั่งใดก็สิคาคอเนาะอ้วนเนาะ
อืม มันกินง่ายดี
บ่คือหมู แม่ก็เลยใช้วิธีเนาะ
เราเอาแต่เนื้อ
เราเอาแต่เนื้อ ก้างมันมักคาคอพี่น้อง
หัวนี่ไว้ต้มซุปน้ำเนาะ
สุดยอดตำบักหุ่ง ร้านนี้แซ่บอยู่เนาะ
อืม
เขาเจ้าเป็นร้านลาบเด้อเฮ้ยแต่ว่า
แต่ว่าตำบักหุ่งเราขายดีจ้ะ
ตำบักหุ่งเลาขายดีที่สุดเลย
คือผมว่าเป็นหยังคือขายดี
อืม อืม
เราขายสามสิบบาท
อืม
ร้านอื่นเพิ่นขายสี่สิบ
หือ
ร้านอื่นเพิ่นขายสี่สิบเลย
อ๋อ
แต่ร้านเพิ่นใส่สี่
อืม แต่ว่าเลาตำแซ่บพร้อมเนาะ
แล้วเราก็ตำแซ่บ มันบางทีบ่อยากตำเองเนาะตำเองแล้วมัน กินนิดเดียวนึงมัน เนาะเสียดายเนาะซ้ำเป็นหน่วยไว้กินบ่เบิด ดูสองตายายพี่น้อง พอมีตูดบ่
หึ
ตูด
ตูดมีอยู่นะ
ตัวหนึ่งหรือว่าครึ่งตัว
ตัวหนึ่ง
ไม่น้อยจัง
ร้อยหกสิบบาทเท่าเดิม
แต่แต่ว่ากินไก่มันหิว
ไม่ว่าใหญ่ไม่ว่าเล็ก
เหรอ
เหลือสองไม้ใช่ไหม แล้วเรา แล้วเราไปซื้อมันเหลือสองไม้ใช่ไหม มันเอามาเติมอีก
เหรอ
มันเอามาย่างอีก
ไม่กลัวคนไปซื้อแล้วไม่ได้กินเหมือนเราไง
อืม
มันบ่นั่น แต่ตั้งใจแล้วบ่ได้กินอ่ะ มันก็สิเสียความรู้สึก
อืม
อืม
เดี๋ยวความรู้สึกอีหลีพี่น้องถ้าตั้งใจแล้วบ่ได้กิน นั่นแม่เนาะ
อืม
แต่หน่อยนี่บ่ได้เลยพี่น้อง
ก็อยากกินได้หรอ
แล้วบ่อยากกินข้าวว่า เนี่ย พร้อมปลา
มกปลา
อืมยกปลา นี่ไงตูดอ๋อเออเอากินนะ
แล้ว อืมอืมเนื้อมัน ไปหาหมองติดกระดูกนะ แล้วไปกินกับข้าว
เนี่ยเนี่ย เนี่ย
ปีกเปิกก็ไม่มีเหรอ
ปีกปลากินหมดแล้วสองปีกแล้ว ว่าแม่มันตายมันมีตูด
เลิกกินตามตัว
ใครจะไปขโมยกินตูดมันตูดปะเนี่ย
พอกินแล้ว
อืม
กินเลย
แล้วหน่อยบ่กินหัวบ่กินตูด
มันไม่ได้กินเบิด
บ่คือยัง ผู้ชายบ้านเฮานะ
ถ้าข่อยเป็นแบบผู้ชายเลยกินหัว กินถ้าแม่นปลาก็กินกุ้งปลาคอ ใช่ไหมปะ กุ้งบ่ ผู้หญิงหน่อยว่ากินข่อยก็สำบาย ถ้ามีคนอยากเนาะ แต่เป็นผู้ชายบ้านข่อยอะ พอต้องกิน
มัน
หรือว่าผู้เป็นผัวก็ต้องกิน อยู่บ้าน นอกจากพ่อสิแบ่งให้กินก็กินเลย ไตคือกัน เพิ่นบ่
ไตเรากินอยู่
ถ้าเพิ่นบ่แบ่งให้ก็บ่ได้กิน
เป็นหยัง
เพิ่นว่ามันหน้าเงิน
ซุมื้อ
ฮะ
ซุมื้อคือบ่ซื้อเอา ไตเพียบเลย
อืมซุมื้อนี้กินจนเบื่อ เป็นข้อยสิเว้าความที่ข้อยอยากกินเนาะแต่เด็กเนาะ
อืม
ข้อยมากรุงเทพปีแรก พี่น้องเห็นเขาเจ้าย่าง แต่กี้อั่นย่างไตไก่แม่พ่อ
อืมจ้ะ
ไม้ละห้าบาท อืม
เขาเรียกว่า
กึ๋น
ปิ้งเครื่องใน
เออบ่ปิ้งปิ้งบ่มีแต่กึ๋นอย่างเดียว
มีตับมี อืมนั่นแหละ
อืม
มันก็กึ๋นมีกึ๋นมีตับ
อืม
แล้วก็
ยำอืมยำไก่ย่าง
อืม
มีกึ๋นมีตับมี มีตูด
จ้ะ
ข้อยข้อยมากรุงเทพปีแรกข้อยเฮ็ดงานได้เงินเนาะ
อืม
ว่าโอ้บ่อยู่บ้านบ่ให้กินบ่วะ ข้อยซื้อมายี่สิบไม้
เฮ็ดหยัง
กินเลย กินจนจุกเลย
ไม้ละห้าบาทเหรอ
อืม กินกับตำบักหุ่ง
กินเล่นเหรอ
อืมกินกับข้าวกับตำบักหุ่ง เออ บางคนก็บ่อยากเลย
ตูดมันบ่ฮะ
อืมทั้งตูดทั้งกึ๋นน่ะเพราะว่าอยู่บ้านเพิ่นบ่ให้กิน
อืม
อืม กับอีกแนวหนึ่ง ปลาหมึกสดนั่นแหมพ่อ อยู่บ้านเรามันบ่มีเนาะ โอ้ยไม้ละสองบาทจ้ะ
อืม
มากรุงเทพใหม่ๆไม้ละห้าไม้ละสองฮะ ที่ไม่มีหนวดสามอันนะ ห้าบาท
แต่ก่อนเรานี่นะ เป็นว่าอิหยัง ตัวว่าเรา อยากกินอิหยังมากที่สุดเลย
อืม
เราขึ้นมากรุงเทพ อิหยังตัวว่า
แต่ข้อยเป็นคนแบบว่า เป็นคนบ้านบ้าน
อืม
กัน กินอิหยังเขาก็บ่แล้ว ตำบักหุ่งคือนี่คือเก่า มันกินข้าวมันไก่ข้อยก็อยากกินตำบักหุ่งคือเก่า
เรานี่อยากกินอิหยังเดียว สมัยแต่ก่อนนะ ไก่ย่างห้าดาวเฮ้ย
โอ้ย
เราซื้อมาตัวหนึ่งเลย
บ่
ยังจำได้เหรอไปนั่งกินเทิงดาดฟ้านะตอนนั้น ตอนนั้น พวกพี่ชายมาอยู่กับพี่ เจ้า นั่งกินเทิงดาดฟ้า
ว่า
อืม กินไก่ตัวหนึ่งละ
บ่
ตอนนั้น กินหลายมันเลี่ยน ที่แรกกินแซ่บอยู่
แนวแนวที่ข้อยบ่กินบ่กินเลยคือหยัง
พิซซ่า
อืมพิซซ่าข้อยก็บ่กินอยู่แล้วพี่น้องข้อยบ่มัก
อิหยัง
ก๋วยเตี๋ยว เพราะว่าข้อยใหญ่มากับก๋วยเตี๋ยว แต่กี้ข้อยบ่กินเด้อ มากรุงเทพข้อยบ่กินหมู่เขาชวนไปข้อยก็ไปอยู่ข้อยก็ซดกินแต่น้ำมัน
ก๋วยเตี๋ยว เป็นอาหารประจำชาติเราก็กินอยู่
เออ บ่กินอยู่แต่ว่าแบบมันเคยกินแต่น้อยแหมเคยกินแต่น้อยแต่เกิดมา
อืม
พ่อกับแม่ขาย เออแต่จะว่าใหญ่จะว่า
บ่อยากกิน
อืม
บ่แม่นว่าบ่กินเลย
อืมบ่อยากกินมันเบื่อ
อืม
อืมแต่ว่ายามหมู่เขาชวนก็ ไปคือกันก็กินสั่งสั่งมากินคือเก่า
แล้วซุมื้อ ซุมื้อกินบ่ กินคือเก่าเพราะว่า
กินคือเก่า บ่ได้กินโดนแล้ว
บ่ได้กินโดนแล้ว
อืม กินคือเก่าซุมื้อนี้กินแต่กี้ บ่ค่อยกินกินแต่น้ำ กับลูกชิ้น
อืม
เพราะว่า อั่น แต่กี้ยามเบิ่งเพิ่นขาย อั่น เบิดนั่นนะ บัดเพิ่นก็เอากระดูกไก่
แม่มะลิก็จะไปเปิดร้านก๋วยเตี๋ยวคือกัน
เอากระดูกไก่พี่น้องกระดูกไก่ที่เพิ่นต้มนะ
เนาะ
เพิ่นก็ เทใส่หม้อใหญ่ใหญ่บัดเพิ่นก็ แนวมันขาย อั่น เหลือแต่กระดูกนะกับเส้น
จ้ะ
แนวอื่นก็ขายเบิดล่ะ แม่เพิ่นก็เฮ็ดก๋วยเตี๋ยว อั่น ต้มหม้อเอาน้ำซุปในหม้อหม้อก๋วยเตี๋ยวเราเทใส่หม้อใหญ่ แล้วก็ใส่กระดูกไก่
กระดูกไก่ที่เขาเจ้าเฮ็ดน้ำซุปแม่นบ่เธอ
เออแม่นอยู่เจ้าคือรู้
โครงไก่
อืมโครงไก่เพราะว่าเพิ่นนั่นสิเอามาเฮ็ดน้ำซุป
อืม
กับกระดูกไก่บ้านเพิ่นสิเอาแต่เนื้อมันไปใส่ก๋วยเตี๋ยวขายให้ผู้อื่นนะพี่น้อง
จ้ะ
อันเพิ่นก็เอาไปใส่ในหม้อบัดเอาอันนี้ไปต้มมันมันก็เวลามันมันก็หลุดออกบัดนี้
อืม
อุ๊ยแซ่บ
นั่นน่ะเขามัก
อืม ข้อยมักอืม
เนาะ มันก็สิมีเนื้อติดอยู่แต่มันเปื่อยนะ
มันเปื่อยเบิดพี่น้องมันคือ
กระดูกมันยังกินได้เลยฮะ
อืมแบบเพิ่นจับอันนั้นพวกคอมันนะมันก็หลุดเนาะ
อืมอืม
แซ่บ ล่ะ เพิ่นก็ลวกใส่หม้อใหญ่ไผอยากก็ตักกินตักกิน บ้านข้อยเอิ้นแกงก๋วยเตี๋ยวอะ แต่กี้มันบ่เจริญคือจั่งซุมื้อ เรือนข้อยบ่มีตู้เย็น เอา อั่น เส้นบ่เบิดนะพี่น้อง
อืม
ม้วนม้วนแล้วก็ตาก
เราสิเว้าเรื่องหนึ่งให้ฟังตอน เราอยู่พระโขนงอะ ประมาณ ตีสองตีสามอ่ะ
อืม
ร้านบะหมี่ ร้านบะหมี่ เพิ่นสิเลิกแม่นบ่ล่ะ
แต่ก่อนมันเจริญอยู่บ่เนาะ
อืมอืม เขาเจ้าขายยามคืนบ่
อืม
ตีสองตีสามเขาเจ้าก็สิปิดร้านบ่ล่ะ
อืม
กระดูกที่เขาเจ้าเฮ็ด น้ำน้ำต้มน้ำซุปมันน่ะ
เออ
มันเปื่อยแม่นบ่ล่ะเขาเจ้าก็สิตักถิ้มบ่ล่ะ
อืม
พวกเรา พวกเราไปขอเขาเจ้าดูนะ
อ๋อ
รู้จักกันแล้วนะ
เออ
รู้จักกับเจ้าของร้านเพิ่นก็ อืม เพิ่นก็เอาให้ ใส่ถุงห่อให้ก็มานั่งแคะเป็นน้ำจิ้มจิ้ม
ว่า
น้ำจิ้มกับน้ำ น้ำพวก พริกผงพวก นี่เขาเจ้าปรุงรสนั่นล่ะ
อืม
กลับมาจากเที่ยว กลับมาจากเล่นนะ
อืม
กลับมาจากขี่รถเมล์เล่น
อืม
แต่ก่อน สมัยเราอยู่ รถเมล์มันก็แล่นทั้งคืนเนาะ สายสองนั่งจาก พระโขนงไปลงหนามหลวง ไปสุดสายหนามหลวง เจ้าก็นั่งจากหนามหลวง ลางเที่ยก็ไปฮอดพู้นปากน้ำพู้นหลับยาว
อ๋อ
แล้วก็ตีกลับมาอีก ตอนนั้นเรา กะกลางคืนเราบ่รู้นะว่ามันเท่าใดเราลืมไปแล้ว แต่ว่า ยามกลางวันน่ะเราทันสามบาทห้าสิบ
โอ้ขอน้ำเนี่ย เผ็ด
มาเรียนหนังสือพร้อม มาขายของช่วยเขาเจ้าพร้อม
อืม
ขายพรมขายผ้าขายหนังทรงหนังสือนะแล้วนี่ไงตูด
ไม่ใช่
เหรอ ไม่กิน <laughs>
ขอกินลูก นี่หน่อยแล้วมักได้แล้วมักกรอบๆตัวหนึ่งไม่กินเก็บแบบ กระดาษนี่
เลอะปากเลอะคอ เนาะ
รส ปากข้าวดอกสะอาดอยู่
พอ อืม แม่
นะ
กินบ่หมด
อิ่มเนาะนี่ปุ่นเต็มจานพี่น้องเบิดเกลี้ยงได้เลย
แม่ก็บ่กินข้าวเอาข้าวครับ
บ่กินบ่ได้แล้ว
อืม
มันจุกอิ่ม มันสิ
กระเทียมเจียว อืมแซ่บมาก ห้าทุ่มแล้วแม่ มื้อแม่ให้น้ำพริกวะ บ่มีแม่นบ่
มีอยู่แต่เพิ่นเฮ็ด
น้ำพริกเผา
อืม
มัน
เตรียมของไว้
จั่งใด
จั่งใดไปรษณีย์เพิ่นก็ส่งวันจันทร์คือเก่า
อืม จั่งใดไปรษณีย์ก็หยุดแม่ก็เลยบ่เฮ็ด
สิซื้อของเตรียมไว้พี่น้อง
อืม หยุดทำการถ้า ไปรษณีย์ดับ แม่นบ่ ดับดับแปลว่าหยุดแม่นบ่เฮ้อ
อันนั้น วันอาทิตย์เขาเจ้าหยุดเบิดมื้อ
อืม
แต่วันเสาร์เฮ็ดงานซุมื้อ
จ้ะ โอเคครับขอบคุณครับที่ติดตามแม่มะลิกินข้าวแซ่บๆนำกันเว้าม่วนหัวม่วนกันเนาะแม่เนาะ
อืม
อาจสิดูแปลกตาไปแหน่ตากล้องไป ไปหยังเกาะ
นี่เปลี่ยนหลังคา
เปลี่ยนหลังคาอืม
โอ้
ถ้า พี่น้องท่านใดอยาก คอมเมนต์เข้ามาว่า ตากล้องไป <laughs> เปลี่ยนร้านใด
หมอโฆษณาก็เพิ่น
โอเคครับขอบคุณครับที่ติดตามแม่มะลิครัวบ้านเนาะ
อืมเออเดี๋ยวสิมาแก้ข่าวฟัง
จ้า
แก้ข่าวว่า มีพวกบางคนเพิ่นบอกว่า ตากล้องหน้าแดงทุกคลิปนี่ แม่มะลิก็จะบอกว่ามันตากล้องเพิ่นทายานี่พี่น้องเพิ่นเป็นภูมิแพ้นี่นะหน้าเพิ่นเลยแดงตลอด
อืม อืมอืม
เพิ่นก็กินอยู่แต่บ่ได้กินหลายดอกพี่น้อง
จ้ะ
กินมื้อละขวด
อืม
อืม
อ๋อ มีคนลางคนว่าตากล้องเครื่อง
หน้าแดง
หน้าแดง
อืม
ตากล้อง
เพิ่นเป็นโรคภูมิแพ้นี่อืมข้างจมูกเพิ่น
เลือดหนุ่ม อืม
เพิ่นต้องทายาซุมื้อยามมื้อแลงเพิ่นก็เลยแดง
ผู้บ่าวส่ำน้อยเนาะมันก็แดงเป็นธรรมดาล่ะโอเคครับขอบคุณครับ ฝากกด Subscribe ให้แม่นำเด้อครับเด้อพี่น้อง สวัสดีครับแม่
สวัสดีจ้าพี่น้องบ๊ายบาย
อ้วนมีฮอดขาไก่พร้อมสวัสดีบ่วางขาไก่อีกเด้